ลูกยิง หลุยส์ ดิอาซ เป็นประตูไม่ล้ำหน้า องค์กรผู้ตัดสินอังกฤษ ยอมรับแล้วตัดสินผิดพลาด ลิเวอร์พูลแพ้สเปอร์ส หนึ่งถึงสอง ส่วนลูกยิงเจ้าปัญหาของ หลุยส์ ดิอาซ เป็นประตูไม่ล้ำหน้าองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษยอมรับแล้วตัดสินผิดพลาด ความคืบหน้าแมตช์เดือดองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษ พมอ ออกมาแถลงยอมรับแล้วว่าการยืนตำแหน่งของหลุยส์ ดิอาซที่รับบอลมาจากโมฮาเหม็ดซาลาห์ก่อนซัดทำประตูในนาที สามสิบสี่ ไม่เป็นลูกล้ำหน้าแต่อย่างใด จากแถลงการขององค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษ พมอ ระบุว่าประตูของหลุยส์ ดิอาซไม่ได้รับการตัดสินที่ถูกต้องโดยเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ นี่เป็นข้อผิดพลาดทาง พมจะจะดำเนินการตรวจสอบสำหรับสถานการณ์ที่นำไปสู่ความผิดพลาดดังกล่าว ขณะที่เจอเก้นคล็อปนายใหญ่หงแดงเฉ่งยับหัวหน้าทีม วี เอ อาร์ พร้อมบอกเป็นเกมที่ไร้ความยุติธรรมที่สุด มันคือการตัดสินที่บ้ามาก โค้งสุดท้ายลุ้นเลขเด็ดหนึ่งตุลาคมหกหกพญาบึ้งรูใหม่ท่ามกลางสายฝน คอหวยทำพิธีขอเลขเด็ดเสี่ยงทายจากพญาบึ้งจังหวัดปราจีนบุรีแม้ระหว่างพิธีฝนจะตกหนักแต่ไม่เกินใจคนจะรวยได้สามตัวชัดๆเต็มๆสมใจ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้งสุดท้ายคอหวยทำพิธีขอโชคลุ้นเลขเด็ดเสี่ยงทายพญาบึ้งในพื้นที่หมู่สี่ตย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งรูนี้เป็นรูใหม่ไม่เคยทำมาก่อน โดยเลือกรูที่หันปากรูไปทางทิศตะวันออกตามความเชื่อของคนแก่โบราณว่ารูบึ้งที่มีลักษณะรูหันปากรูไปทางทิศตะวันออกจะให้หวยแม่นและเคยได้กันมาแล้วหลายงวด ช่วงก่อนค่ำเริ่มทำพิธีโดยจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางยกขันห้าที่เตรียมมาบอกกล่าวขอโชคพญาบึ้งแล้วนำกระดาษที่ม้วนเตรียมมาศูนย์ถึงเก้าจำนวนสามชุดหย่อนลงไปในรูปพญาบึ้งแล้วนั่งรอลุ้นกว่าชั่วโมงเกิดฝนตกมาอย่างหนักจนทำให้น้ำท่วมรูปพญาบึ้งจึงไม่รอลุ้นพอฝนหยุดตกในช่วงกลางคืนจึงพากันมาดูว่าพญาบึ้งจะคาบขึ้นมาให้หรือไม่ ปรากฏว่าพญาบึ้งนำกระดาษที่เขียนตัวเลขขึ้นมาวางไว้ที่ปากรูจำนวนสามแผ่นทุกแผ่นเปียกน้ำรวมกันไว้ที่เดียวกันเปิดออกดูคือเลขหนึ่งร้อยเก้าคอหวยก็จะนำตัวเลขดังกล่าวไปเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้หวังได้เฮเหมือนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ที่เคยให้แม่นมาแล้วหลายงวดในพื้นที่ใกล้เคียงกัน